สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนวกรรมะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากันย์ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราเนี่ยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงนี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ อ่า เดี๋ยวนะ สิบห้า ถึงมันน้อยไปสิ ถึงยี่สิบห้า แล้วกันนะครับ ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้จะได้ราคาพิเศษเป็นครั้งสุดท้ายของเดือนนี้แล้วครับ อ่า ก็คือยี่สิบห้าถึงยี่สิบห้า สิบวันนี้นะครับ โอเค คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดด้านกรรมของกรรมในด้านดีนะครับ ใน อี พี ที่สาม เป็น อี พี สุดท้ายแล้วครับ คือหลังจากจบ อี พี นี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าผมจะทำคอนเทนต์อะไรอีกนะครับ เพราะว่ามันมันหมดจริงๆอ่ะ มันหมดลูกเล่นตรงนี้มันหมดแล้วอะนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยๆคิดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ โอเค ในดวงชะตาที่เราจะต้องมาดูกันนะครับ ใน อี พี สุดท้ายนะครับ จุดกำเนิดของคนลัคนากันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตนุหรือราศีกัน คือใช้ใช้ตัวเดียวกัน แต่ว่าคนเกิดราศีกันคืออาทิตย์ ใช้อาทิตย์เป็นตัวกำหนดนะครับ เพราะคุณเอาเดือนนะครับ แต่หมายถึงว่าคุณดูจากเดือนให้ดูดาวอาทิตย์ เพราะว่าอาทิตย์เป็นตัวบอกเดือนนะครับ คือมันเที่ยงตรงอะอาทิตย์น่ะ เข้าใจไหมครับ มันประมาณถึงถึงมันจะคาดเคลื่อนบ้าง อย่างเช่นเมษาเข้า สิบสาม สิบสี่ เงี้ย ปีนี้ สิบสี่ ใช่ไหมครับ แต่ปกติมันจะ สิบสาม สิบห้า ก็มี แต่มันหมายถึงเที่ยงตรงนะครับ เขาเที่ยงตรงหมายถึงว่ายังไงก็กลางเดือนน่ะ ไม่มีอันไหนที่ต้นเดือนเลยนะครับ ดาวอาทิตย์ไม่เคยย้ายวันที่หนึ่งถึงวันที่ สามสิบ อย่างเงี้ย ไม่เคยมีนะครับ มีแต่กลางเดือน แต่กลางเดือนน่ะ มันก็จะ คือมันกำหนดด้วยอันโตนาทีนะครับ หลายคนอาจจะไม่ไม่เข้าใจว่าอันโตนาทีคืออะไร นาทีก็หมายถึงว่าเอ่อก็เหมือนนาทีของเวลาของคนเรานี่แหละครับ แต่ว่าอันโตหมายความว่ามันมันแฝงอยู่ในเนี้ยนะครับ เป็นองศา เข้าใจไหมครับ เป็นองศาเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย คือราศีกันราศีกว้าง ราศีกันกับตุลเนี่ยกว้างที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนก็จะเกิดลัคนากันกับลัคนาตุลเยอะมากนะครับ เท่าที่ผมสังเกตมาก็จริงนะครับ แต่พิจิกเนี่ยมาเยอะที่สุด number one ในช่องของผมทั้งสามช่องเลยนะครับ แต่ราศีกันเนี่ยเป็นอันดับสองนะครับ คือคนราศีกันตอนแรกดีมากเยอะมากนะครับ คู่ขี้คู่กันไปเลยนะครับ คู่ขี้กันไปเลย แต่ว่าช่วงนี้ drop ลงมาบ้าง แต่ผมก็ไม่ได้ว่าหรอกนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจดีว่าบางคนอาจจะแบบ เออมันคำพยากรณ์ยังไม่ค่อยดีอะอะไรเงี้ย ก็เลยไปบ้างอะไรเงี้ย แต่เราต้องเข้าใจนะครับ เราต้องแก้ เราอย่าเพิ่งหนีนะครับ เพราะว่าเราจะชนะทุกอย่างเหมือนกับเราจะไปสู่ฝั่งฝันได้จากการสู้ เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่การหนี การหนีไม่ได้ช่วยอะไร เพราะไม่มีใครยอมรับครับกับการหนี แต่คุณสู้จนสำเร็จเขาก็จะเห็นใจ ผู้ใหญ่ก็จะเมตตา เข้าใจได้ยังครับ อ่า ดังนั้นเนี่ย เราอย่าหนีครับ ฟัง มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับเราก็ได้ ต้องเข้าใจว่านี่คือภาพรวม ทุกอย่างที่ผมพูดคือภาพรวม แต่ถ้าคุณอยากรู้ของตัวเองจริงๆ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นครับ นั่นคือแบบเป็นของตัวเอง ดังนั้นเนี่ย คุณจะเชื่ออะไรไม่ได้เลยพวกนี้ เชื่อได้บ้าง เชื่อไม่ได้บ้าง เพราะบางทีมันก็ตรง บางทีมันก็ไม่ตรง ถูกไหมครับ บางคนบอกว่าตรงอันเดียวก็ถือว่าตรงแล้ว อย่างเงี้ย ก็คือ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเออมันเป็นยังไงหรือเราต้องดูดวงส่วนตัวไหมอะไรเงี้ยไม่ได้ขายของแต่หมายความว่า มันคือดวงของคุณจริงๆที่คุณจะยึดถือได้แต่ตรงเนี้ยอย่าเพิ่งยึดติดถ้ามันไม่ดีมันร้ายเหมือนรายเดือนเหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งคิดเพราะว่า บางทีบอกว่าเออระวังอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนะแต่พอผ่านไปไม่เห็นมีเลยอุบัติเหตุถูกไหมครับเพราะว่าอาจารย์บอกว่ามันไม่มันไม่รู้ไงจะไปเจอกับใครบ้างเพราะในดวงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันถูกไหมครับต่อให้เกิดราศีกันเหมือนกันเกิดลัคนากันเหมือนกันอย่าลืมนะครับคนเกิดราศีกันยิ่งกว้างมากเลยคือสามสิบวันเนี่ยมีคนเกิดร่วมเดือนเดียวกับเราเนี่ยสามสิบวันคุณคิดดูสิบล้านคนบนโลกใบนี้มากกว่าสิบล้านด้วยซ้ำนะครับเอาเอาเป็นประมาณว่า ถ้าเป็นราศีกันจะกว้างหน่อยก็คือประมาณห้าสิบล้านสมมตินะครับประมาณห้าสิบล้านคนเนี่ยคุณคิดว่ามันจะโดนคุณไหม อะไรประมาณนี้นะครับโอเคต่อไป เดี๋ยวผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับสาอะไรกับฝนเนี่ยที่ตกไม่ทั่วฟ้าอ่า ใช่ไหมกรุงเทพเนี่ยฝนตกบ่อยมากเลยแต่บ้านผมแทบไม่ตกเลยครับแต่ตกมาวันสองวันตกประมาณสิบนาทีแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยครับทุกวันเลยอยู่เนี่ยสองสามวันมาแล้วเนี่ยเออไม่เคยตกจริงจังสักทีแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยตกมาเท่าไหร่เลยครับ คือนานมากกว่าจะตกครั้งหนึ่งกรมอุตุก็บอกว่าโอ้มันพาดผ่านจังหวัดผมทั้งหมดเลย แต่มันก็ไม่เคยตกครับอืมเห็นไหมมันตกไม่ทั่วฟ้าอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเจอทุกคนถูกไหมครับอะไรประมาณนี้โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ สุภกรรมลาภะเนาะกรรมสุภะนะครับสุภะหมายถึงสิ่งที่งอกเงยสิ่งที่เราทำลงไปเออแต่มันแปลกตรงหนึ่งว่าทำไมสุภะมาก่อนกรรมะใช่ไหมครับแต่ในทางโหราศาสตร์อินเดียเนี่ยที่ผมไปศึกษามาไม่ใช่เรียนนะครับศึกษาผมอยากไปศึกษามากับอาจารย์ที่เป็นโหราศาสตร์อินเดียที่แท้จริงที่แท้ทรูไม่ใช่แบบเป็นโหราศาสตร์ไทยผสมนะครับก็จะมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่สอนโหราศาสตร์ไทยกับโหราศาสตร์ เอ่ออินเดียผสมกันไม่มี คืออาจารย์ท่านนี้จะไม่มีโยกเกณฑ์นะครับคำว่าโยกเกณฑ์หมายถึงว่าไม่มีโยกไม่มีตรีโกณไม่มีเบียนนะครับแต่ว่า คือมันจะมีอินเดียเหนืออินเดียใต้อีกต่างหากนะครับแล้วการตั้งดวงจะไม่เหมือนกันคือมันจะเป็นรูปแบบไม่เหมือนกันนะแต่การตั้งดวงคล้ายกันนะครับแต่หมายถึงว่า อาจจะมีการอันโตนาทีไม่เท่ากันอีกแล้วอะไรเงี้ยคือมัน ค่อนข้างงงและสับสนเหมือนคนไทยเป๊ะเลยครับคนไทยเนี่ยก็อ้างมาจากอินเดียบ้างคือหมายถึงระบบลาฮิลีใช่ไหมครับแต่ของไทยจะใช้ สุริยญาติใช่ไหมครับอ่ะดังนั้นเนี่ยจะมีสองตำราซึ่งบางคนก็ใช้ของลาฮิลีแต่พอใช้อันโตนาทีปุ๊บทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะลัคนาทำไมมันเคลื่อนอย่างเงี้ยครับก็เพราะว่านี่แหละคือมันมันไม่เหมือนกันเข้าใจไหมครับแต่ว่าแล้วแต่จะใช้ถามว่ามันต่างกันยังไง ของลาฮิลีของอินเดียเนี่ยเขาถูกประเทศอังกฤษเนี่ยครอบครองใช่ไหมสมัยก่อนตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับดังนั้นเพราะเขาต้องการแบบเครื่องเทศชานะครับชาของคนอินเดียเนี่ยนะครับเขาก็เลยไปถอดตำราของคัมภีร์พระเวทนะครับก็คือโหราศาสตร์อินเดียนั่นแหละคัมภีร์พระเวท เอ่อแล้วก็ออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ใช้โหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยเป็นตัวกำหนดของเวลานะครับเข้ามาแทนว่ายูต้องอัปเดตแล้วนะคือยูจะใช้สมัยก่อนไม่ได้แต่คนไทยไม่ใช่ครับคนไทยนับถือครูบาอาจารย์ยังไงก็คือไม่เปลี่ยนแปลงครูบาอาจารย์ไม่ได้สั่งให้เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนครับก็ดูมันอย่างนั้นนะก็คือพูดง่ายๆว่าแต่มันตรงทั้งสองแบบนะครับเออมันงงตรงนี้แหละเพราะว่าตามจริงอ่ะราศี มีนเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเมษนะหรือมีนเนี่ยนะครับเอียงไปหากันละคือหมายถึงว่าสมมติว่าสมมติว่าดาว ราศีมีนเขตนะครับไปถึงราศีเมษแล้วนะ เพราะแกนโลกเอียงไงแต่ว่าคน โบราณที่มาจากชาวซูเมเรียนบาบิโลเนียนเนี่ยนะครับเขาก็ยังใช้แบบเดิมอยู่เพราะแกนโลกยังเอียงไม่เท่าไหร่ยัง เอ่อเมื่อสิบห้าปีที่แล้วมั้งสิบถึงห้าสิบห้าปีนี่แหละ ที่แผ่นดินไหวที่เซนไดของประเทศญี่ปุ่นนะครับคือตอนนั้นน่ะแบบที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดนะที่เราได้ยินมันจะมีอยู่ครั้งเดียวแหละครับอ่ะที่แผ่นดินไหวแล้ว อ่ามันระเบิดนะนะครับดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงช่วงนั้นแหละแกนโลกเอียงอีกนิดนึงเลยนะครับอ่ามันมันแปลกตรงนี้แหละดังนั้นเนี่ยคนไทยจะยึดติดตำราเดิมองศาเดิมๆนะครับดังนั้นจึงมีคนปลายราศีที่แกว่งนะครับต้นกับปลายราศีจะแกว่งนะครับใครที่เกิดกลางราศีเหมือนผมเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับตั้งยังไงก็เหมือนเดิมอืมแม้กระทั่งดาวจันทร์ก็ยังเหมือนเดิมเพราะดาวจันทร์เนี่ยเคลื่อนไหวได้เร็วที่สุดนะครับโอเคจบต่อไปสุภาพมันหมายถึงความเจริญความมั่นคงการที่เราทำแล้วมันเกิดความงอกเงยแต่ทำไมสุภามาก่อนกรรมะผมยังไม่บอกใช่ไหม คืออาจารย์อินเดียเนี่ยเขาบอกว่า สุภาเนี่ยมันหมายถึงบุญกุศลคุณเกิดมาเป็นคนในชาตินี้ก็คือบุญกุศล บางคนอ่าบางคนเกิดชาติที่แล้วเป็นคนแล้วเกิดชาตินี้ทำบาปไปมากไปเป็นน้องหมา ไปเป็นน้องอมอนะครับอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะไปเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นอะไรก็ว่าไปเพราะว่าทำกรรมไม่ดีมาเนี่ยก็เรียกว่าสุภาและสุภาเป็นตัวกำหนดชีวิตของมนุษย์ด้วยนะครับ หมายถึงความตาย เขาเออผมเคยอ่านหนังอ่านแค่อ่านบทความอ่ะมีคนหนึ่งบอกว่าสุภาเนี่ยน่ากลัวมากมันหมายถึงบุญกุศลที่เรามีก็จริงและมันหมายถึงดินกลบหน้าด้วยหมายถึงความตายของมนุษย์นะครับ อย่าง case study เออไม่อยากพูดถึงเขาแต่ว่าจะพูดอื่นนิดนึงนะครับก็คือ แตงโมภัทรธิดาคือหรือแตงโมธิดานั่นนะครับ เออเขาเนี่ยมีดาวสุภาคือดาวจันทร์คือโชคโชคร้ายมากครับคือดาวจันทร์โคจรไวที่สุดละดังนั้นเนี่ยเป็นลัคนาพิจิกนะครับ อ่าเขาก็เลยแบบ อ่าได้จากลัคนาพิจิกได้จากอาจารย์ลักษณ์เป็นคนตั้งดวงชะตานะครับเพราะผมไม่ได้ไปปลูกดวงของใครนะครับอ่ะดังนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าดาวดาวจันทร์เนี่ยมาทับลัคน์เป็นนิดแล้วแถมยังดาวจันทร์ดับด้วยนะครับในวันที่เขาเสียชีวิตเนี่ย อะไรประมาณนี้ครับอืมดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ มันเนี่ยก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรารู้คือแตงโมที่ตกเรือนะครับอ่าก็คือดารานั่นแหละ เขาเนี่ยมันเป็นจริงคือสุภาเนี่ยมันหมายถึง สิ่งที่จะทำให้เราไปถึงชาติหน้าได้ด้วยนะเพราะสุภาแปลว่าอนาคตอืมอนาคตคือชาติหน้า อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจด้วยว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงดูที่ภพสุภาครับจะเจริญจะมั่งมีจะตกต่ำจะหายนะจะล้มละลายดูที่ภพสุภานะครับโอเคถ้าสุภาไปตกอริมรณวินาศเนี่ยเขาโอ้โห คือฝ่าฟันบันไดเลือดนะครับต่อไปกรรมะคือสิ่งที่ทำ หมายถึงปัจจุบันกรรมและเวรกรรม เราเคยพูดไปหลายครั้งแล้วเนาะก็คือพูดง่ายว่ากรรมะคือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนเดียวกันกับตัวนุดังนั้นเนี่ยงานจะผูกพันกับตัวเราคือบ้างานนะครับอย่างดีอ่ะคือบางคนบอกว่าอย่าพูดว่าบ้างานหมายถึงว่าเอาจริงเอาจังกับการงานมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละแต่หมายถึงว่าผมจะพูดหลายๆแบบนะเอาจริงเอาจังกับการงานบ้างานทำแต่งานนี่ครับคนราศีกันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำไมอาภัพรักเพราะว่าเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันเสมอ ไม่พูดถึงอดีตไม่พูดถึงอนาคตมันคือความจริงนะครับราศีกันอยู่กับความจริงดังนั้นเนี่ยดูด้วยตาเห็นด้วย เห็นด้วยตาอย่างเงี้ยและสัมผัสด้วยใจตอนเนี้ยก็คือตอนเนี้ยเข้าใจไหมครับดังนั้นจะไม่เอาอดีตเอาอะไรมาพูดลืมอดีตไปแล้วใครจะชั่วจะร้ายยังไงแต่ฉันรักตอนเนี้ยก็คือตอนเนี้ยเข้าใจไหมครับอ่าไม่สนใจอดีตอนาคตจะเป็นยังไงฉันก็ไม่สนใจฉันขออยู่ปัจจุบันนะครับแต่ว่ามันทำให้ตัวคุณเนี่ยติดติดกับปัจจุบันเกินไปไม่เปลี่ยนแปลงนะครับพอถึงอนาคตแล้วฉันก็ยังยึดติดเหมือนเดิมนะครับหมายถึงว่าคนราศีพวกธาตุดินเนี่ยเป็นราศีที่ยึดติดนะครับอ่าเพราะว่าธาตุดินมันหนักมันจมลงเรื่อยๆมันหมายถึงยึดติดนะครับมันไม่ยอมปล่อยวางสักทีนะ อ่ามันเป็นแบบนี้เพราะดาวปุตตะมันหมายถึงดาวภาวะอารมณ์น่ะมันยึดติดด้วยนะครับมันก็เลยทำให้คนราศีสามราศีนี้เป็นการยึดติดเป็นวงล้อนะครับทีนี้กรรมะเป็นดาวพุธเนี่ยเหมือนตัวเองก็หมายถึงความชอบความถนัดการที่เรียนมาเรียนอะไรมาทำอันนั้นแต่ไม่จำเป็นทุกคนนะครับอย่างผมเนี่ยเรียนมาเรียนบริหารมาแต่มาเป็นนักพยากรณ์ก็คนละเรื่องอะไรแบบนี้ คือเคยไปทำอ่าอยู่ที่ อยู่ที่กงสีด้วยแต่ผมก็ ไม่ไม่ชอบนะดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบ คือคนเรามันมีดวงหลายประเภทนะครับอย่างผมเป็นผู้พิพากษาก็ได้แต่ผมไม่ชอบการท่องจำเพราะว่าไม่ใช่ไม่ชอบชอบแต่มันจำไม่ได้เข้าใจไหมครับอ่าอะไรแบบนี้ต่อไปสุดท้ายคือลาภะลาภะเป็นดาวจันทร์โคจรไวมากปะทะกับดาวทุกดวงในพื้นดวงและก็ดาวจรด้วยเพราะหนึ่งเดือนครบรอบหนึ่งครั้งถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยดาวจันทร์เดินไวที่สุดเลยทำให้คุณเนี่ยมีลาภ มีลาภ แบบเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่ลาภใหญ่เพราะดาวจันทร์คือเล็กดาวเสาร์คือใหญ่ดังนั้นเนี่ยพอดาวเสาร์ให้ปุ๊บมันอย่างเช่นอยู่พันธุเนี่ยมัน เต็มที่เลยสองปีครึ่งขึ้นแบบหนักหน่วงแล้วก็ให้แบบเต็มๆแบบเรารับไม่ได้เลยนะเหมือนอาจารย์บอกว่าเหมือนกับการแบกข้าวสารไปบนหัวแล้วแบบมันหนักไหมอะอะไรอย่างเงี้ยครับคือโชคลาภของเราอยู่บนหัวนะแต่เหมือนแบกข้าวสารนะครับสมมติว่าคือความอุดมสมบูรณ์ แต่เราทนแบกไว้น่ะคิดดูว่ามันหนักแค่ไหนครับนั่นแหละก็คือการ การที่ได้ดาวเสาร์เป็นโชคลาภเนาะอะไรประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสิบสองนาทีแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ใน อี พี ถัดไปหรือเรื่องถัดไปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ